สวัสดีครับ อยู่กับผมkornนะครับ ปลากัดเหน่อครับผม Channel นะครับ อ่าวันนี้มาอัปเดต อ่า เอาปลาลงรัดนะครับ วันเดียวนะครับผม จากที่เอารัดในโหลนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ซูมได้หรือเปล่านะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า มาดูคู่แรกครับ คู่แรก ตะวันออกนะครับ ตะวันออกเขา เอาลงพร้อมกันตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ รัดเสร็จเรียบร้อยนะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ น้องๆ นะ มันจะมี ฟองขาวๆ ที่ขาวมากคือไข่นะครับ อ่า กล้องไม่โฟกัสนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ขาวขาว ขาวขาวมากที่ที่ไม่มี อ่า อากาศครับผม คือไข่นะครับ ขาวมากนะเห็นไหม คือไข่นะครับ อ่ากล้องไม่โฟกัสนะครับ ขออภัยนะครับ เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ตักตัวเมียขึ้นนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า ตะวันออกครับ นี่ เรียบร้อยนะ อ่า โหลที่สองนะครับ อ่า เป็นกีตาร์นะครับ สายพัฒนานะครับ ออกสีน้ำเงินเห็นไหมเขาอันนี้ของเขาจะชัดนะครับ อ่า เขาก่อวอด ค่อนข้างเหรอครับ ไข่ น่าจะค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคู่นี้รัดไปแล้วนะครับ รัดไปรอบหนึ่งนะครับ รอบที่สองนะครับ รอบนี้ ก็ได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยคาดหวังมากเท่าไหร่นะครับ อ่า เพราะเดือนหน้าลูกๆเขาก็ เอาขึ้นฟอร์มได้แล้วนะครับ แยก เพศได้แล้วนะครับ เอ่อ ส่วนตัวนี้สีนาคนะครับ เอ่อ สีนาคยังนะครับ ยังยังยังไม่รัด เพราะว่าทำไมล่ะครับน่าผมว่าจะเอา ต้นไม้ต้นนี้ขึ้นอยู่นะครับ อ่า นะ ไอตัวนี้ตัวเมียเขา มีที่แอบนะครับ มีที่แอบที่ซ่อนนะครับ เขาก็ รัดไม่ได้นะครับ อ่า เราต้องขยับ ไม่ให้มีที่แอบที่ซ่อนนะครับ เอาออกนะครับ อ่า เอาออกเลยนะครับ อย่าเอาไว้นะครับ ถ้าเขามีที่แอบที่ซ่อนอย่างนี้คือ ไม่ได้นะครับ ไม่ให้ตัวเมียมีที่แอบนะครับให้ตัวผู้ไล่นะครับจนกว่าเขาจะยอมนะครับเขาถึงจะรัดนะครับ เพราะแบบง่ายๆครับเพราะแบบ สมัยเด็กเคยทำแบบนี้ครับ อ่าอันนี้ อีสานนะครับอีสาน ยังไม่ได้รัดนะครับยังไม่ตัวเมียไม่พร้อมนะครับแต่เคยรัดไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็น ตะวันออกแล้วครับ บ่อนี้เหรอครับอืม กล้องไม่โฟกัสนะครับ อันนี้เขาสร้างวอร์ดใหญ่นะครับดูยากนะครับ คือไม่ใช่วอร์ดใหญ่ครับวอร์ดหนานะครับหลายชั้นนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะครับนะ ค่อนข้างดูยากนะครับ เนี่ย แบบนี้ดูยากนะครับว่ามีไข่หรือไม่มีไข่นะครับ อ่า ก็ปล่อยตัวเมียไว้นะครับ ครับผม ตะวันออกครับผม ที่เหลือนะครับผม วันนี้มาอัปเดตลูกปลานะครับ นี่เชื้อหม้อของผม ลูกปลาครับได้ลูกแล้วนะครับ มาดุกดิกดุกดิกโอ้ย กล้องไม่โฟกัสนะครับ อ่า ได้ลูกวันนี้นะครับให้พ่อเขาอนุบาลนะครับ ขอเชื้อหม้อติดนะครับ ได้ลูกแล้ว ก็ได้ลูกกันหมดแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวนะครับ นี่ยังไม่เห็นตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดเปิดดูก่อนนะ เปิดดูก่อนนะครับ จังหวะที่เขาได้ลูกนี่คือกวนได้แล้วนะครับ คือ อันนี้ยังไม่เห็นนะครับว่ามีไข่มีตัวมีอะไรหรือยังนะครับ ขอแหวกดูหน่อยนะครับ ขอแหวกก่อนนะครับแหวกก่อน เพราะบอร์ดเขาใหญ่นะครับ อยู่ไหนวะ อ่าเห็นไหม มีตัวเหมือนกันนะครับ อ่าบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์นะครับ ลูกเขาแบบยุยี่เหมือนกันแล้วนะครับนะนะ โอเคสองคอกผ่านไปนะครับ คอกที่สามนะครับ คอกที่สามโอ้ยบอดบอดแตกอย่างนี้คือลูกเขาได้แล้วนะครับเนี่ย นะ แต่ไม่ค่อยชัดนะครับ ขออภัยนะครับ เนาะคอกที่สามนะครับ เป็นสเก็ตดาวนะครับ แล้วคอกสุดท้ายนะครับด้านบนนะครับด้านบนจะได้ก่อนนะ คอกนี้ไม่เห็นนะครับไม่เห็น อยากแหวกนะครับอยากแหวกนะครับ ค่อยๆแหวกนะครับ คอกนี้บอดใหญ่ว่ะ ตัวเมียไม่พร้อมด้วยนะนะ ขอแหวกก่อนนะครับ เออ ไปก่อน ไม่ค่อยเห็นตัวแฮะบ่อนี้ อ๋อ ดำๆอยู่เพิ่งออก เพิ่งได้นะครับ เพิ่งได้นะวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นนี้ก็ลูกเขาจะวิ่งรอบอ่างแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น กีตาร์สีน้ำเงินนะครับ นะ โอเค เราไปดูในโหลกันดีกว่านะครับ อัปเดตสั้นๆนะครับ หน้าในโหลก็ดำปีเลยนะครับ เห็นไหมน้องๆ อีกสามวันก็ ไข่ต้มได้แล้วนะครับ อนุบาลด้วยไข่ต้มนะ ดีที่สุดนะครับ ไข่ตุ๋นยังไม่ได้นะครับ ต้องกินไข่ต้มไปก่อนนะครับ ลูกปลา น่ะกีตาร์ก็ได้ลูกแล้วนะครับ อ่า กีตาร์สีน้ำเงินนะครับนะ มาลูกเขาตกนะครับเนี่ย เขาต้องคาบขึ้นวอร์ดนะครับนะลูกเขาตกนะ ตกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาคาบขึ้นวอร์ดนะครับ คาบขึ้นไปปล่อยด้านบนนะครับ จนกว่าลูกเขาจะแข็งแรงนะครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งได้ไข่นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้ไข่นะ เป็น ตะวันออกนะครับผม ส่วนคอกที่เหลือ อันนี้ก็เพิ่งได้ไข่นะครับ ตะวันออกนะครับตะวันออกรัดกัญชาจริงๆเลย ก็เพิ่งได้ไข่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พรุ่งนี้เอาตัวเมียขึ้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ไข่นะครับ ตะวันออกนะครับ รัดกัญชานะครับ ส่วน ตัวที่เอาลงรัดอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเมียไม่พร้อมนะครับ เออ ได้ไข่นิดหน่อยครับ เออตะวันออกเอกภาคกลางครับ แก้มแดงนะครับ มีไข่แค่นิดเดียวนะครับ ก็ลองดูรอรอรอดูก่อน อันนี้อีสานนะครับกำลังรัดนะครับ ขอขอ ขอชมหน่อย ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับของนี้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับผม ก็ราวๆประมาณนี้ครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ มาเดทสั้นๆนะครับ ก็ด้านบนก็ พรุ่งนี้ก็ไข่ตุ๋นได้แล้วนะครับ เอ้ยไข่ต้มนะครับ อนุบาลเสร็จนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมเชียร์ปืนครับผม